ตอนที่ 835 คลื่นสายฟ้านับร้อยได้กดทับลงมา พร้อมๆกับเสมือนดังฝูงสัตว์อสูรที่อัดแน่นไปด้วยพลังทำลายล้าง ซึ่งบดขยี้ทุกสิ่งอย่างที่อยู่รอบทิศทางทำให้มิติโดยรอบถึงกับฉีกขาดออกเป็นชิ้นๆ ไปจีฉีและคนอื่นๆถึงกับมีสีหน้าเปลี่ยนไปเพราะว่ามันเป็นคลื่นพลังอันร้ายกาจซึ่งแม้ว่าพวกเขาจะอยู่ห่างออกไปไกลแต่ก็ยังสามารถสัมผัสได้ถึงพลังนี้อย่างชัดเจน หลินเทียน ไปเฉียวได้ส่งเสียงร้องเรียกชื่อของเขาออกมาด้วยใบหน้าที่กังวลและทำให้นางอดส่งเสียงออกมาไม่ได้ บุ้ม ม่านฟ้าได้สั่นไหวอย่างรุนแรงขณะที่คลื่นสายฟ้าสีแดงฉานมากมายได้กดทับลงมา หลินเทียนได้แต่กัดฟันของเขาเอาไว้ด้วยร่างกายที่อาบไปด้วยประกายแสงนิรันดร์พลางสรรสร้างเขตแดนประกายแสงจันทร์ทะเลแสงอาทิตย์เจดีย์เทพลำไห้เพื่อออกมาตั้งรับเอาไว้ จระเข้เบญจธาตุที่อยู่ห่างออกไปก็ได้แต่แสดงสีหน้าที่เปลี่ยนไปขณะที่ดวงตาของมันเบิกกว้างขึ้นด้วยความไม่อยากจะเชื่อ ทะเลแสงอาทิตย์เจดีย์เทพลำไห้ประกายแสงจันทร์เขา นี่มันเป็นเขตแดนราชันทั้งสามไม่ใช่หรือมันเป็นไปได้ยังไงกันมันได้แต่แสดงสีหน้าที่ตกตะลึงออกมาเพราะว่าหลินเทียนกลับสามารถสร้างเขตแดนราชันทั้งสามขึ้นมาได้ ไปเฉียวและคนอื่นๆที่อยู่ห่างออกไปก็ไม่ได้รู้สึกประหลาดใจอะไรมากนักเพราะพวกเขารู้อยู่ก่อนแล้วว่าหลินเทียนนั้นสามารถสรรสร้างสิ่งเหล่านี้ขึ้นมาได้แต่มันมีพลังด้อยกว่าของต้นฉบับ บุ้ม เขตแดนราชันทั้งสามได้แผ่พลังอันรุนแรงออกมาปะทะเข้ากับคลื่นสายฟ้าอันทรงพลังนี้ทำให้มิติโดยรอบถึงกับแหลกสลายไปอย่างง่ายดายเขตแดนราชันทั้งสามได้ส่งประกายแสงเจิดจรัสออกมาขณะที่คลื่นสายฟ้านับร้อยได้แหลกสลายหายไปไม่เหลือชิ้นดีแน่นอนว่าเขตแดนราชันทั้งสามเองก็ไม่ต่างกันมากนักเพราะมันเองก็ดูหม่นหมองลงเป็นอย่างมาก บุ้ม เสียงฟ้าร้องคำรามได้ถูกส่งออกมาอีกครั้งจากทันสวรรค์ระลอกที่สามพร้อมทั้งฟาดผ่าลงมาด้วยความเร็วที่ไม่เปิดโอกาสให้หลินเทียนได้ตั้งตัวได้ทันและส่งผลให้เขตแดนราชันทั้งสามได้แหลกสลายหายไปและพุ่งตรงเข้าสู่ร่างของเขาจนอัดกระแทกเข้าลงกับพื้นเลือดได้สาดกระจายไปทั่วท้องฟ้าขณะที่เทือกเขาขนาดใหญ่ได้ถล่มลงมาโดยที่พื้นป่าโดยรอบได้เปลี่ยนไป ทำให้เกิดเป็นพื้นที่ราบอย่างฉับพลัน หลินเทียนไปเฉียวได้ส่งเสียงกู่ร้องออกมาอีกครั้งพร้อมกับเสียงร้องอันสั่นเครือ เมื่อต้องเห็นภาพที่หลินเทียนถูกสายฟ้าทะลวงเข้าไปกับตาของตนเองมันก็ทำให้นางเกือบจะพุ่งออกไปโดยทันที บุ้ม ประกายแสงสีทองได้สาดส่องออกมาจากก้นหลุม ก่อนที่มันจะซัดเอาดินทรายพุ่งออกไปยังพื้นที่โดยรอบ ขณะที่เผยให้เห็นร่างกายของหลินเทียนที่อยู่เบื้องล่าง ณ ตอนนี้เขาอยู่ในสภาพที่อนาถเป็นอย่างมาก เพราะกลางหน้าอกของเขาเกิดเป็นรูโหว่ขนาดใหญ่ ถึงขั้นสามารถมองเห็นอวัยวะภายในได้อย่างชัดเจน แถมผิวหนังก็ยังถูกเผาจนเกรียม เขาได้กัดฟันของเขาเอาไว้แน่น พร้อมทั้งหมุนวนเคล็ดวิชาดวงใจสุริยัน เพื่อฟื้นฟูร่างกายของตนกลับมาอย่างสมบูรณ์แบบ อย่างไรก็ตาม มันเป็นตอนนี้เองที่เสียงดังสนั่นหวั่นไหวได้ถูกส่งออกมาจากฟากฟ้าอีกครั้ง ขณะที่ปรากฏคลื่นสายฟ้าขนาดเท่าๆกับภูเขา ซึ่งมันให้ความรู้สึกเหมือนดั่งมังกรสายฟ้าสีแดง ซึ่งแผ่แรงกดดันที่ทรงพลังออกมา ร่างกายของหลินเทียนได้สั่นไหวไม่หยุดหย่อน เพราะมังกรเหล่านั้นล้วนแต่อัดแน่นไปด้วยพลังทำลายล้างอันร้ายกาจที่สามารถทำให้เขาไม่กล้าประมาทพวกมัน พร้อมทั้งเรียกอาวุธเทวะทั้ง3ชิ้นออกมาพลางส่งคลื่นกระบี่สุคนสวรรค์เพื่อฟาดฟันขึ้นไปยังฟากฟ้า เสียงร้องคำรามอย่างดังถูกส่งออกมา ขณะที่คลื่นกระบี่ได้พุ่งทะยานขึ้นไป มังกรสายฟ้านับสิบได้โอบรัดกระบี่เทวะทั้ง3เอาไว้ทำให้คลื่นมิติโดยรอบถึงกับระเบิดออกมาอย่างฉับพลัน คลื่นกระบี่สุกลสวรรค์ทั้งหมดได้ถูกทำลายหายไป เหลือไว้เพียงแค่คลื่นสายฟ้าที่พลังทำลายล้างของมันถูกบั่นทอนลง จนเหลือพลังพอๆกับทันสายฟ้าระลอกแรก ซึ่งกดทับก็ใส่หลินเทียน จนต้องใช้ทักษะย่างก้าวสวรรค์พุ่งหลบออกไป มันเป็นคลื่นสายฟ้าที่หนาแน่นทำให้เขาไม่สามารถหลบได้ทั้งหมด และต่อให้เขาพยายามใช้ทักษะเทวะเข้ารับ ก็ยังได้รับความเสียหายทำให้ร่างกายของเขาถูกชโลมไปด้วยเลือด บุ้ม เสียงฟ้าร้องคำรามอย่างดังได้ถูกส่งออกมาอีกครั้ง ขณะที่ทันสายฟ้าที่เหลือได้อัดกระแทกเข้าใส่เขาและกระบี่เทวะทั้ง3เล่ม ณ ตอนนี้หลินเทียนถึงกับกระอักเลือดออกมา และร่างกายกว่าครึ่งได้แหลกสลายหายไป คลื่นสายฟ้าทั้งหลายยังไม่ได้กดทับลงมา แต่มันก็ยังคงอัดแน่นไปด้วยพลังทำลายล้าง ที่ต่อให้เป็นร่างกายของเขตแดนเจ้าแห่งเต๋าอย่างเขา ก็ยังไม่สามารถต่อกรกับมันได้ จระเข้เบญจธาตุและคนอื่นๆที่อยู่ห่างออกไป ต่างก็พากันแสดงสีหน้าตกตะลึงออกมา พร้อมทั้งเรียกเอากระบี่เทวะของพวกเขาออกมา นี่จึงทำให้กระบี่เทวะอีก6เล่ม ต่างก็พากันพุ่งออกไปหาหลินเทียน ด้วยความเร็วที่สูงถึงขีดสุด ไอ้หนู รวมพลังของกระบี่ทั้ง9เล่มนี้เข้าด้วยกัน จระเข้เบญจธาตุได้ส่งเสียงออกมา หลินเทียนได้พยักหน้าของเขา ขณะที่ร่างกายของเขาค่อยๆรักษาตัวอย่างรวดเร็ว พลางอัดพลังเข้าไปในกระบี่เทวะทั้ง9เล่มนั้น บุ้ม พลังอำนาจของกระบี่เทวะทั้ง9เล่มล้วนแต่พุ่งสูงขึ้นอย่างฉับพลัน ขณะที่ปรากฏโซ่ที่เชื่อมต่อพวกมันเข้าด้วยกัน มังกรสายฟ้าสีแดงฉานได้อัดกระแทกเข้าใส่กระบี่เทวะทั้ง9เล่มอย่างจัง ทำให้มิติโดยรอบถึงกับแหลกสลายหายไปทันที จระเข้เบญจธาตุถอนหายใจออกมาด้วยสีหน้าที่โล่งอก ด้วยเขตแดนเจ้าแห่งเต๋าทำให้เขาสามารถใช้พวกมันได้อย่างเต็มที่กว่าก่อนหน้านี้ น่าจะเพียงพอสำหรับ บุ้ม ม่านสายฟ้าได้สั่นไหวอย่างรุนแรงคลื่นสายฟ้าได้ปรากฏขึ้นเหนือหมู่เมฆสีดำเข้มให้ความรู้สึกเสมือนสามารถทำลายล้างได้ทุกสรรพสิ่งพริบตานี้เองหลินเทียนก็กากเลือดออกมาขณะที่ร่างกายของเขาถูกชโลมไปด้วยเลือดและเริ่มปริแตกและยำเอ๋ยเขาได้กัดฟันพูดออกมาด้วยสีหน้าที่น่าเกลียดณตอนนี้ทันสายฟ้าระลอกนี้ยังไม่ทันได้ฟาดผ่าลงมาทว่าระลอกที่5กลับฟาดผ่าลงมาและไม่เปิดโอกาสให้เขาได้พักหายใจด้วยซ้ำนี่มันกะจะฆ่าเขาให้ตายเลยอย่างนั้นหรือ บุ้ม คลื่นสายฟ้ากว่า100เส้นได้อัดแน่นไปด้วยพลังทำลายล้างมันได้บดขยี้ทุกสิ่งอย่างที่อยู่ในระยะเส้นทางของมันผืนใต้เท้าของหลินเทียนได้สั่นไหวไม่หยุดหย่อนขณะที่ต้นไม้และสิ่งต่างๆที่อยู่ในรัศมี300เมตรจากรอบทิศทางได้ถูกทำลายล้างหายไปไม่เหลือซากเมื่อมองออกไปแล้วก็จะพบกับภาพของมังกรสายฟ้านับสิบตัวที่พวกมันได้เพิ่มจำนวนขึ้นอีกนับร้อยพร้อมถึงภาพท้องฟ้าสีดำทมิฬ อย่างไรก็ตามนี่มันยังไม่หยุดแค่นั้นเพราะมันมีเสียงฟ้าร้องคำรามถูกส่งออกมาอีกครั้งขณะที่ทันสายฟ้าระลอกที่6ได้ก่อตัวขึ้นด้วยพลังทำลายที่สูงกว่าระลอกที่5ตั้งไม่รู้กี่เท่าตัวทำให้ดวงวิญญาณของเขาได้แต่สั่นไหวอย่างรุนแรงและร่างกายกว่าครึ่งที่แหลกสลายหายไปไม่มีเหลือนี่มันเป็นเพียงแค่แรงกดดันของมันเท่านั้นและมันก็ไม่ได้กดทับลงมาด้วยซ้ำพื้นดินได้แยกออกมาอย่างต่อเนื่องขณะที่บนม่านฟ้าเป็นสีดำสนิทให้ความรู้สึกเหมือนกับมันกำลังจะกลืนกินโลกใบนี้ในเวลาเดียวกันนี้เองที่กระบี่เทวะได้สั่นไหวไม่หยุดหย่อนเหมือนมันกำลังส่งเสียงร้องโหยหวนออกมา เลือดยังคงหลั่งทะลักออกมาจากปากของหลินเทียนอย่างต่อเนื่องขณะที่ร่างกายของเขาได้เร่งรักษาตัวเองอย่างรวดเร็วซึ่งกระดูกในร่างกายของเขายังคงส่งเสียงแตกหักออกมาไม่หยุดหย่อนให้ความรู้สึกเสมือนกับตัวของเขากำลังจมสู่ห้วงความมืดมิดอันไร้ที่สิ้นสุดใบหน้าของเขาได้ซีดเผือดขณะที่เขากัดฟันเอาไว้แน่นพร้อมทั้งอัดพลังทั้งหมดลงไปเพื่อควบคุมกระบี่เทวะทั้ง9เล่มเพื่อทำลายล้างทันสายฟ้าระลอกที่4ไปก่อนที่การเชื่อมต่อของพวกมันจะขาดออกจากกันแล้วส่งพวกมันปลิวออกไปหาไปจีชีและคนอื่นๆหลังจากนั้นเขาก็ได้ส่งพลังจิตสัมผัสออกไปเพื่อเรียกไข่เทวะที่อยู่ในแก่นพลังชีวิตของเขาออกมาและส่งให้กับจระเข้เบญจธาตุไป นี่จึงทำให้ไปเฉียวและคนอื่นๆได้แต่ผงะไป จระเข้เบญจธาตุได้ส่งเสียงบอกว่าเจ้าหนูนี่เจ้าจะเอาเจ้าหนูนี่ออกมาทำไม แล้วจะส่งกระบี่คืนกลับมาทำไมกันการที่กระบี่เทวะทั้งเก้าเล่มอยู่ด้วยกันมันก็ช่วย บุ้ม เสียงฟ้าร้องคำรามดังสนั่นหวั่นไหวได้ถูกส่งออกไปรอบทิศทางณตอนนี้ทันสายฟ้าระลอกที่7ได้ก่อตัวขึ้นอีกครั้งซึ่งให้ความรู้สึกเสมือนกับกลุ่มก้อนแสงที่เป็นก้อนพลังงานสายฟ้าซึ่งสามารถทำให้โลกใบนี้ตกสู่ความเงียบสงบถึงขั้นที่ผสมผสานประกายแสงโกลาหลลงมาด้วยนี่จึงทำให้จระเข้เบญจธาตุและคนอื่นๆได้แต่สั่นสะท้านไป ขณะที่เกล็ดตามตัวของมันได้ตั้งชูชันขึ้น เพราะหลินเทียนเพิ่งทำลายสวรรค์ระลอกที่ 4 ไปด้วยกระบี่เทวะทั้ง 9 เล่ม แต่ระลอกคลื่นที่ 7กลับก่อตัวขึ้นมา ทั้งๆที่ระลอกที่ 5 ระลอกที่ 6กำลังกดทับลงมา นี่มันไม่ใช่อะไรที่เคยเกิดขึ้นมาก่อนด้วยซ้ำ พลังทำลายล้างอันน่าสะพรึงกลัวได้ระเบิดออกมาจากทันสายฟ้าทั้ง3ระลอกนี้ ซึ่งมันได้บดขยี้พื้นที่โดยรอบทั้งหมดจนแหลกสลายหายไป พร้อมทั้งกระแทกกระบี่เทวะทั้ง3ของหลินเทียนจนแหลกสลายไป1เล่ม และมันเป็นตอนนี้เองที่ระลอกคลื่นที่ 5ได้กดทับเข้าใส่หลินเทียนอย่างจัง หลินเทียนได้ส่งเสียงคำรามออกมาอย่างดัง ขณะที่มือทั้งสองได้ประสานเข้าหากัน พร้อมทั้งเรียกเอาวงเวทสังสารวัฏออกมาตั้งรับเอาไว้ ด้วยระดับพลังของเขาในตอนนี้แล้ว บอกไม่ถูกเลยว่าวงเวทสังสารวัฏของเขานั้นแข็งแกร่งขึ้นกี่เท่า แถมยังอาจแน่นไปด้วยกลิ่นอายศักดิ์สิทธิ์ที่กระแทกเข้าใส่คลื่นสายฟ้าอย่างจัง การปะทะกันครั้งนี้ทำให้ประกายสายฟ้าระเบิดออกไปรอบทิศทาง จระเข้เบญจธาตุที่อยู่ห่างออกไปได้แต่จ้องมองออกไปทางวงเวทสังสารวัฏพร้อมทั้งพูดออกมาว่า แข็งแกร่งกว่าตอนที่อยู่ในเขตแดนวิญญาณนิรันดร์แบบเทียบกันไม่ได้ด้วยซ้ำด้วยวงเวทนี้เขาจะต้อง บุ่ม ท่านสายฟ้าระลอกที่ 6ได้ส่งเสียงดังสนั่นหวั่นไหวออกมา พร้อมๆกับระลอกที่ 7และคลื่นสายฟ้าอันทรงพลังก็ได้กดทับลงมากระแทกเข้าใส่ร่างของหลินเทียนทำให้ร่างกายอันแข็งแกร่งของเขาได้แหลกสลายหายไป และเหลือเพียงแค่ศีรษะที่ปลิวว่อนอยู่กลางอากาศ พร้อมๆกับกองเลือดที่พุ่งกระจายออกไปทั่วทิศทาง